สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Wave ร้อยสิบ i ปี สองพันยี่สิบ ให้ดูนะครับ สิ่งที่คนยังไม่รู้นะครับ ทุกคนยังไม่รู้ว่า Wave ร้อยสิบ i มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ ที่ว่ารถไม่วิ่งดี วิ่งไม่ดี รถผมทำแล้ววิ่งดีมากครับนะครับ Wave ร้อยสิบ i ปี สองพันยี่สิบ วิ่งดีมาก เพราะว่ามันมีจุดหนึ่งที่คนยังไม่รู้ เพราะอะไร คนไปทำแล้วมันไม่ค่อยวิ่ง เพราะอะไร ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ ท่อไอเสีย ผมรู้แล้ว มาดูนี่นะครับ จะให้ดูท่อไอเสียรถ นี่คือของเดิมๆนะครับ เดิมๆ เดิมๆนะครับ เดิมๆ แต่คนยังไม่รู้ว่าข้างล่างเนี่ย มันจะมีรูอยู่รูหนึ่งตรงนี้ฮะมีรูมีรูหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีรูเล็กนิดเดียวนะครับ เป็นตัวระบายนะครับ รถจะวิ่งไม่วิ่งอยู่ที่ตัวนี้ครับ มันรูเล็กๆ ทีนี้ผมก็เลยทำการเจาะรูเพิ่มให้ใหญ่กว่าเดิมนะครับ แต่ก่อนเนี้ยวิ่งได้ แปดสิบ เก้าสิบ ไม่ถึงร้อยนะครับ แต่พอผมไปทำตัวนี้มานะครับทำตัวนี้มา วิ่งได้ร้อยยี่สิบนะครับ เดี๋ยวนี้วิ่งได้ร้อยยี่สิบนะครับ Wave ร้อยสิบ i ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยครับนะโฉมมัน โฉมสวยมากครับ สวยมากทำใหม่ครับ ล้อก็ทำใหม่นี่ครับ ล้อก็ทำใหม่นะครับ อันนี้ไม่กี่บาทนะครับเนี่ยไม่กี่บาทนะครับสองล้อเนี่ยไม่กี่บาทเนี่ยทำใหม่ทำใหม่นะครับ ใครอยากทำก็ทำนะครับทำใหม่ ซื้อมาทำใหม่นะครับเนี่ยทำใหม่เบรกเบรกแล้วก็ ตรงขาเกียร์ก็ทำใหม่นะครับครับ จะรีวิวให้ดูพูดเข้าเรื่องแล้วนะครับ คือท่อไอเสียเดี๋ยวผมจะให้ดูข้างล่างนะครับท่อไอเสียนะครับแป๊บหนึ่งนะครับดูท่อไอเสียข้างล่างไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ อ่าเห็นครับเห็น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 นะครับ เห็นไหมเห็นรูไหมครับ เนี่ยครับรูนี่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 ครับรูเห็นไหมนี่คือผมไปทำเพิ่มนะครับรูเนี่ยรูนี่คือผมไปทำเพิ่มเพราะว่ารูมันจะเล็กนิดเดียว เขาบอกว่าเสียงจะแตกไม่มีแตกครับเสียงนิ่มเหมือนเดิมครับ แต่ถ้าใคร ถ้าใครอยากให้รูใหญ่กว่าเดิมนะครับ รูใหญ่กว่านี้เนี่ย เจาะให้ใหญ่กว่านี้อันนี้ผมใช้แค่รูแค่ดอกสว่านแค่สองหุนเอง ถ้าอยากให้วิ่งมากกว่านี้ ให้เจาะเป็นดอกสว่านให้เป็นสามหุนนะครับ เพราะว่ามารูที่เขามามันจะเล็กกว่านี้เยอะเล็กนิดเดียวขนาดเนี้ย เล็กๆพอผมมาเจาะเพิ่มเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เสียงไม่แตกนะครับ แต่รถจะวิ่งนะครับเวฟร้อยสิบ ไอ ปี สองพันยี่สิบ นะครับเนี่ย ผมมาเจาะรูเพิ่มดูเลยนะครับเนี่ย วิ่งมากกว่าเดิมนะครับรถ แต่ก่อนเนี้ยวิ่งได้แค่ สูงสุดไม่เกินเก้าสิบห้านะครับผมวิ่ง แล้วทีนี้พอผมมาเจาะรูนี้เพิ่มได้หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ วิ่งวิ่งส่งมากครับวิ่งเร็วมากออกออกเกียร์สามเกียร์สี่ไม่อืดนะครับรถ เกียร์ไม่มีอืดนะครับรถ รถเกียร์ไม่อืดนะครับ ไปสบายๆนะครับเนี่ย นะครับท่อไอเสียไม่ต้องนั่น นะครับ แล้วก็รถคันนี้ ผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย นะครับ ผมก็ไปเพิ่มมันมีคลิปคลิปหนึ่งที่ผมว่าไปไปเพิ่มไฟอะนะครับ ไปเพิ่มไฟมาตัวหนึ่ง นะครับ เพิ่มกล่องไฟมาแล้วก็ มาเจาะรูนี้เพิ่ม นะครับรถคันนี้ผมก็มาแต่งเติมนี่แหละล้อ แค่นี้เลยครับ นะครับผมก็บอกความรู้แค่นี้เรื่องท่อไอเสียนะครับท่อไอเสีย เวฟร้อยสิบ ไอ ปีสองพันยี่สิบเนี่ยท่อไอเสียเดิมๆนะครับเดิมๆเดิมๆหมดเลยแต่ ทุกคนยังไม่รู้ไม่ต้องไปตัดข้อตรงนี้เปลี่ยนใหม่ไม่ต้องเปลี่ยนท่อไอเสียใหม่ แค่เราเจาะรูข้างล่างที่ผมบอกเนี่ย รูข้างล่าง รูข้างล่างมันจะมีรูอยู่แล้วแต่มันเล็ก นี่ผมเจาะแค่สองหุน ผมไม่เจาะสามหุนเพราะอะไรเพราะว่าผมไม่ต้องการวิ่งเร็วผมวิ่งแค่ร้อยยี่สิบยี่สิบห้านี่ก็พอแล้ววิ่งแค่ร้อยยี่สิบยี่สิบห้านี่ก็พอแล้วนะครับ ถ้าใครอยากวิ่งถึงร้อยหกสิบร้อยห้าสิบร้อยหกสิบก็เจาะเป็นดอกสว่านสามหุนเข้าไปเลย ถ้าดอกสว่านสามหุนอ่ะมันจะวิ่งได้ ได้เยอะด้วยนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากแค่ ให้ชมนะครับ รถเวฟร้อยสิบ ไอ ปีสองพันยี่สิบ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นะครับ ถ้าใครอยากอยากรู้ว่าต่อ ต่อไฟเพิ่มยังไงก็ ทักเข้ามานะครับเดี๋ยวผมบอกวิธีการต่อไฟเพิ่มนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนี่ครับสวยปิ๊งนะครับรถ นะครับปี รถปีสองพันยี่สิบนะครับ นะครับปิ๊งไหมปิ๊งไหมสวยนะครับ นะครับนะครับ ครับผมก็ไม่มีอะไรมากก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ มีอะไรก็ ทักมาผมบอกแนะนำได้นะครับ ครับขอบคุณครับ ติดตามด้วยนะครับ ถ้าถูกใจก็ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ กด subscribe ให้หน่อย ใครถูกใจนะครับ ขอบคุณมากครับ